อ้ายหิวขนมจังฮะ เฮ้ยคุโร่
เอาเฮ้ย
หาขนมให้ฉันกินหน่อยสิ
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยเนี่ย เออ ก็ได้ งั้นเป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตอะนะ เทเลเวอร์จัดการเลย
วาดมากับสายลม
อ้าวเฮ้ย
bye bye นะคะ คุณเทเลเวอร์
เกิดอะไรขึ้นเหรอเจ้าคะ ตูโดนเกลียนกรรมการได้ยินกูไหม อร่อย เทเลเวอร์
เอะอะอะไรกัน
เยี่ยมเลย ขอร้องล่ะเทเลเวอร์ ช่วยทำขนมให้หน่อยเถอะนะ
แต่ว่าฉันมีช็อกโกแลตของนวตะเท่านั้นนะ
ฮะ
เอานี่ไปแทนแล้วกัน
โอ๊ย